เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ 12,240 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ วิธีการเฉลี่ยของ เงินเดือนตัวนี้นะครับ เฉลี่ยตัวเลขตัวนี้ก็คือการเอา 60 เดือนสุดท้ายนะครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายของเรานะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับ 60 เดือน หารด้วย 60 นะครับ ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะ ไม่งง นะครับ มันก็จะได้ตัวเลขมา ซึ่ง 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยไม่มีทางเกิน 15,000 อยู่แล้วนะครับ สูงสุดคือ 15,000 เงินชราภาพนะครับ ก่อนเราจะไปคำนวณเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าเงินสมทบชราภาพนะครับ เริ่มสมทบเมื่อไหร่นะครับ เงิน สมทบชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินนะครับ กรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ที่จะ ได้นะครับ กรณีชราภาพต้องมีการนำส่งตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป เท่ากับปัจจุบัน 66 ลบ 42 ก็ 24 ปีนะครับ เงินบำนาญนะครับชราภาพ จะได้ก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับขึ้นไปแล้วก็ วิธีการนะครับ ได้เงินบำนาญชราภาพนะครับคือจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า 180 เดือนนะครับปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่า ตัวอย่างนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,240 บาท นะครับวิธีการคิดนะก่อนอื่นหาส่วนเกินก่อนนะครับจาก 180 เดือนคิดดังนี้เอา 35 ตั้งนะครับเอาจำนวนเงินสมทบของคุณตั้งลบ 15 เท่ากับ 20 ปีนะครับ20 ปีส่วนเกินมานะครับ20 ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนมันถูกนำมาคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่มนะนี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ 20% เดิมที่ควรได้อยู่แล้วบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 12,240 บาทนะครับเท่ากับ 6,120 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 12,240 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,240 บาทนะครับเท่ากับ 5,202 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,240 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 นะครับเท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ 10 นะครับเท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 12,240 บาทนะครับเท่ากับ 4,284 บาทเป็นเงินบำนาญที่คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,240 บาทนะครับคราวนี้ 20 ปี ส่วนเกินนะครับ จาก 180 เดือน 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,240 บาท เป็น 3,366 บาทนะครับเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 12,240 บาทนะครับ 15 ปีเป๊ะเลยก็ใช้ 20% ได้เลยนะครับ 20% ของ 12,240 บาทนะครับเป็น 2,448 บาทเป็นเงินบำนาญที่ให้คุณไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เรามาดูตารางอื่นบ้างในการคำนวณนะครับอันนี้เป็นจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบนะครับจำนวนปีอื่นๆแล้วก็จะได้รับบำนาญเท่าไหร่เมื่อคำนวณได้แล้วคุณสามารถคำนวณเองได้นะครับจากสูตรด้านบนที่เป็นมาตรฐานของประกันสังคมนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูว่าจะได้รับบำนาญสักกี่บาทกันนะครับ ใครคำนวณได้แล้วลองนะครับพิมพ์มาหน่อยนะว่าถูกหรือเปล่านะครับหรือจะสอบถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ